สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ HealthCoach นุ่นศรีธานะคะ แล้วน้องนิวนะคะ น้องนิวบอกว่าเมื่อกี้เอ่อระหว่างที่พี่สัมภาษณ์เรื่องกรดไหลย้อนนะคะ น้องนิวก็เข้ามาฟังด้วยแล้วก็เรื่องที่พูดถึงประเด็นเรื่องชาเขียว น้องนิวเป็นแฟนคลับ lover เรื่องชาเขียวใช่ไหมจ๊ะ
ชอบมากเลยค่ะกินแทบทุกวันเลยค่ะ
ทาน แล้วทำยังไงกับชาเขียวถึงถึงได้มีปัญหา
ก็ ตอนแรกก็คือ ฟังมาเยอะๆว่าแบบถ้าเกิดว่าดื่มก่อนกินข้าวมันจะช่วยการเผาผลาญใช่ไหมคะก็เลยลองดื่มดูแต่ว่าพอพอดื่มเสร็จมีอาการเหมือนแบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
เราก็เลยลองเปลี่ยนมาดูว่าเออถ้าเกิดว่าเราลองกินข้าวหรือว่ากินอะไรเสร็จแล้วค่อยกิน ดื่มชาเขียวเนี่ยมันจะเป็นไงปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหมือนแบบภาวะแบบเหมือนเป็นแผลในกระเพาะอาหารต้องส่องกล้องสองรอบเลย
อ๋อ อันนี้คือแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยก่อนที่จะดื่มชาเขียว
ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้นะคะ อย่างที่นุ่นบอกไปแล้วนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอ คือเป็นโรคกระเพาะมาก่อน หรืออาจจะมีภาวะอื่นๆนะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยไม่ควรจะกินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำ ไอ เอฟ สำหรับคนที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ โปรดระมัดระวังนะคะ อย่ากินชาเขียวตอนที่ท้องว่างนะคะ ให้ทานร่วมกับอาหารหรือหลังอาหารจะดีที่สุดนะจ๊ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะน้องนิว
ต้องค่ะพี่นุ่น